สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เจอกันอีกแล้ววันนี้ มาม่าวันจะผัดบวบหอมเหลี่ยมใส่ไข่ค่ะ ไม่น่าเชื่อนะว่าอยู่เมืองนอกก็ได้กินบวบเหลี่ยม บวบพวกนี้มาจากอินเดียค่ะ มีประโยชน์มากมายเลยทีเดียวค่ะ ผัดบวบเหลี่ยมหอมใส่ไข่ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นเมนูง่ายๆมากๆเลยทีเดียวค่ะ ถ้าเรามีวัตถุดิบทำแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะคะ เชื่อว่าคนทุกคนจะชอบบวบนะคะ เพราะว่าอย่างที่รู้เราบวบเนี่ยเอามาใส่แกงได้หลายอย่าง แกงใส่ปลา แกงใส่หน่อไม้ส้มเปอะ หรือไม่ก็แกงใส่แกงเรียง แต่วันนี้เราเอามาผัดใส่ไข่ เป็นเมนูที่อร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย แล้วก็ประโยชน์ของบวบเหลี่ยมก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เข้าไปดูในไอ้กู Google มีประโยชน์มากมายทีเดียวค่ะ จริงๆแล้วผัดบวบว่าจะใส่แต่บวบอย่างเดียวเผอิญมองไปเห็นถั่วที่เหลืออยู่ ก็เลยเอามาผัดใส่กันค่ะ มีบางครั้งค่ะ เวลาไปซื้อบวบแล้วจะเจอบวบขม แต่วันนี้โชคดีค่ะ เป็นบวบหวานค่ะ หอมหวานทีเดียว อันนี้เคล็ดลับนะคะ ถ้าหากว่าหั่นบวบอย่าหั่นหนามากค่ะ เพราะว่าจะใช้เวลาผัดนาน อันที่สองก็คือคุณไฟก็อ่อนๆ หรือแล้วก็จะช่วยใส่น้ำลงไปสักหน่อยหนึ่ง แล้วปิดฝาด้วยค่ะ มันจะได้สุกเร็วด้วยเนาะวันนี้วันที่สองของปีใหม่ มาม่าวันทำคล้ายๆกับมังสวิรัติ จะใส่น้ำมันเห็ดเป็นแทนน้ำมันหอย แล้วก็มีเกลือ มีซีอิ๊ว แล้วก็มีพริกไทย บวบที่เนี่ยหอมหวานอยู่แล้วก็มีไข่ด้วยก็ทำให้มีรสชาติสุดยอดเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมจนจบ สวัสดีค่ะ